เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ กับหน้าเว็บนี้นะครับ คิดถึงกันไหมนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือการ์ดจอก็เริ่มถูกลงบ้างนะครับ อย่างน้อยๆก็พอจะหาได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังถือว่าแพงอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเริ่มจากงบเล็กๆก่อนนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามีงบ 12,000 บาทนะครับสำหรับคอมเกมมิ่งโดยเราต้องจัดให้ได้การ์ดจอดีๆด้วยนะครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็ ในตรงส่วนของ CPU กับเมนบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี 2 ชุดจะมาแนะนำนะครับ 1 เลยนะครับ 1 เลยถ้าคุณเอาแบบ ที่ผมแนะนำนะ ก็ Athlon นะครับ 200GE หรือ 300G ก็ได้นะครับ ปัจจุบัน 2 ตัวเนี้ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับ แต่ว่าในบางช่วงเนี่ยคุณอาจจะหาประมาณ 2,000 ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คือแล้วแต่ว่าคุณจะเจอราคาดีแค่ไหน เดี๋ยวผมจะหาจากเว็บออนไลน์มาให้นะครับ ก็จะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถกดดูที่ description ได้เลยนะครับ ก็ มันก็แล้วแต่ช่วงอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้น่าจะประมาณ 2,600 นะครับ แต่บางทีผมก็เห็นราคา 2,000 ก็อาจจะลองหาเช็คดูอีกทีก็ได้นะครับ ถ้าผมลงคลิปไปนานแล้วนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดเนี่ยก็จะแนะนำถ้าคุณเน้นถูกนะ แบบเล่นแบบ plug and play อะคือเสียบเลยอะเสียบแล้วใช้เลยไม่ได้สนการอัปเกรดหรืออะไรมากมาย ก็แนะนำ A320 นะครับ ก็ถือว่ามีฟีเจอร์ส่วนใหญ่ที่โอเคเลยนะครับ A320 ในหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็จะมีช่อง M2 ให้นะครับ มีพวก SATA ให้เรียกได้ว่าเพียงพอ แล้วก็สามารถใส่พวก Ryzen ตัวแรง ๆ ได้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าในบางตัวเนี่ยมันจะสามารถจ่ายไฟให้กับ Ryzen 9 ได้หรือเปล่านะ คือบางทีมันอาจจะจ่ายไฟไม่พอนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Ryzen 5 Ryzen 7 ปกติอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้สบายๆนะครับ แต่ว่าก็จะแนะนำนะครับให้เพิ่มงบอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ ไป Galax B450 หรือตัว B450M ถูกๆก็ได้นะครับ สักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาก็จะประมาณ 2,000 ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คือราคาเนี่ยผมเช็คราคาตลาดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือทำการบ้านมาให้แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะเผื่อราคาที่มันแพงขึ้นมาด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วคุณไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยไอ้ที่ผมจัดเนี่ยแบบมัน 12,000 จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ณเวลานี้นะครับก็ 12,000 แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมทดลองจัดดูแล้วนะครับอันนี้คือชุดแรกที่ผมแนะนำนะ ต่อไปก็จะเป็นชุดของ Intel นะครับ Intel อันเนี้ยข้อดีเลยนะครับ ข้อดีเลยคือมันจะแรงตั้งแต่แรก เราจะใช้เป็น Core i3 10105F หรือถ้าหาไม่ได้เอา 10100F ก็ได้นะครับ ใส่คู่กับ H410M หรือจะเป็น B460 ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จะเป็น H470 เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเมนบอร์ดพวกนี้มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่ข้ามไปบอร์ด Z เลยนะครับ ซึ่งก็ CPU ไม่มี K นะ จะใส่ไปทำไมนะครับ ก็แนะนำให้เอาบอร์ดแบบถูกๆเลยนะครับ แต่ว่า H410 เนี่ยมันจะมี M2 แค่บางตัวนะครับ อันนี้ผมแนะนำมากๆ เพราะว่าถ้าคุณมีสักช่องหนึ่งอะตอนอัปเกรดอยากได้ SSD เร็วๆ จะได้ใส่ได้นะครับ ก็ หาอันที่มันมีนะครับ ก็อ่านสเปคมันดีๆ ข้อดีของชุดนี้ก็คือมันจะแรงกว่าตั้งแต่แรกนะครับ คือตัวนี้มันมี 4 core ซึ่งมันดีกว่า Athlon ที่มีแค่ 2 core แท้เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ก็คือจะดีกว่ากันประมาณ 40-50% เลยนะครับ แต่ในด้าน frame rate เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ใส่การ์ดจอแบบแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเมนบอร์ดมันค่อนข้าง fix ถ้าคุณจะอัปเกรดเนี่ย พวกเมนบอร์ด Intel ก็จะได้แค่ประมาณ Gen 2 Gen นะครับ Gen เดียวกันประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเป็นบอร์ด AMD เนี่ย ตอนนี้นะครับ ก็ที่เป็น AM4 เนี่ย ก็จะรองรับได้ถึง Ryzen 5 นะครับ สูงสุดนะ ผมไม่มั่นใจว่า Ryzen 6 จะได้ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ เพราะผมคิดว่าเขาควรจะเปลี่ยนเทคโนโลยีได้แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเขาก็ใช้มา 5 Gen แล้วนะครับ แต่ว่าพวก Ryzen 9 พวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังถือว่าล้ำมาก แล้วถ้าคุณเลือกบอร์ดดีๆตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะสามารถอัปเกรดต่อยอดไปได้ไกลมากนะครับ ขอปรับเป็นตัวแนะนำแล้วกันนะครับ ก็เป็น B450 นะครับ หรือถ้าใครต้องการแบบ PCIe Gen 4 นะครับ ในช่องการ์ดจอหรือช่อง M2 บ้างเนี่ย ก็สามารถใช้เป็น B50 ได้นะครับ อาจจะเพิ่มงบไปอีกสักประมาณ 1,000 ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวเว็บเนี่ยเขาได้เอา 1050 ออกไปแล้วนะครับอ๋อมี TI มา 1 ตัวนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ไม่มีนะ เหมือนจะเพิ่งเพิ่มมาใหม่นะครับ อัปเดตราคามาให้แล้วเสร็จสรรพนะครับ จริงๆแล้วผมจะใช้เป็น GTX 1050 ธรรมดานะครับ มือ 2 ราคาประมาณ 4,600 นะครับ แต่ตัวนี้ 7,000 ก็คิดซะว่ารวมกับราคาส่วนต่าง 2 ตัวบนแล้วกันที่มันแพงขึ้นนะครับ แล้วก็แรมนะครับ แรมเนี่ยผมจะใช้เป็น8 กิกนะครับ จริงๆใส่4 กิกก็ยังพอได้ถ้าคุณไม่มีงบจริงๆ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ 8 นะครับ bus 2,600 ก็ได้นะครับ เป็นขั้นต่ำเวลาเล่นเกมจะได้ค่อนข้างลื่นนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยถ้าคุณเพิ่มเงินแค่นิดเดียวเนี่ย แล้วคุณได้ bus ที่มันสูงกว่า เช่น bus 3,000 bus 3,200 อะไรอย่างเงี้ย กดได้เลยนะครับ กดได้เลย อย่างเช่นตัวนี้เพิ่มขึ้นมา 200 อย่างเงี้ย ก็อาจจะลองพิจารณากดดู เพราะว่าจาก bus ประมาณ 2,400 ไป 3,200 เนี่ย ส่วนต่างของ frame rate ในเกมเนี่ยประมาณ 10-15%เลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณเพิ่มแค่ 100 200 แล้วเฟรมมันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนั้นเนี่ย ก็น่าเพิ่มนะ อันนี้ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับว่า เอ้ย คุ้มไม่คุ้ม จะเพิ่มดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ SSD นะครับ SSD ก็ขอเลือกใส่พื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ 240 กิกก็พอนะครับ 240 กิกก็พอนะครับ เบื้องต้น หรือถ้าคุณทราบอยู่แล้วว่าคุณต้องการใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณต้องการพื้นที่เท่าไหร่ ก็จัดตามผมไปก่อนได้นะครับ แล้วถ้ามันไม่พออย่างเงี้ย คุณก็น่าจะเริ่มกะได้แล้วว่าเอ้ย คุณต้องการประมาณไหนนะครับ ก็จะได้ซื้อตัวใหม่เพิ่มได้ถูกนะครับ ซึ่งไอ้เมนบอร์ดพวกเนี้ยนะครับ ต่อให้เป็นแบบ A320 เลยอ่ะ แบบตัวเล็กๆเลยนะครับ ก็จะมีอย่างต่ำๆอ่ะที่ผมเห็นคือ 4 ช่องนะครับ ดังนั้นแล้วอันนี้ใส่ไป 1 ช่องใช่ไหมคุณเหลืออีก 3 ตัวนะครับ ยังไม่รวม M2 เลยนะ คุณสามารถใส่ตัวละ1เทราไบต์3ตัวเลยก็ได้ หรือคุณจะใส่ตัวละ2เทราไบต์3ตัวเลยก็ได้ เพราะงั้นผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ยเหลือเฟือนะครับ ใส่ไปก่อนได้ ถ้าไม่พอก็อัพใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการอัพความแรงก็หา M2 เร็วๆสักตัวก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆก็มีนะ ผมมีแนะนำนะ เช่นWD Blue นะครับ SN 550นะครับ ก็เร็ว2กิกกว่าๆต่อวิเลยนะครับ และราคาแค่แบบประมาณ 1,100 อะ แล้วช่วงนี้เนี่ยผมเห็นแวบๆนะครับ เห็น SN 750 ผ่านๆนะครับ WD Black นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเร็ว3กิกครึ่งต่อวิ เป็นอดีตตัวท็อปเลยนะครับ ตอนนี้เขามี SN 850 ที่มันเร็วกว่า 2 เท่าแล้วไง แต่อันนั้นมันใช้สำหรับ PCIe Gen 4 แต่ตัว SN 750 เนี่ยก็ลดลงมาราคานี่เรียกได้ว่าหายไปครึ่งๆเลยนะ เหลือ 250 กิกตอนนี้เหลือที่ประมาณ 1,290 นะครับ เท่าที่เห็นจากเมื่อวานนะ ดังนั้นแล้วก็ถ้าเจอก็สามารถใส่ได้นะครับ อันนั้นคือโคตรเร็วโคตรแรง แล้วมันจะพาคอมคุณแบบเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ power supply นะครับ power supply ก็ จะแนะนำเป็น คือมันไม่มีในเว็บอะนะ ก็จะแนะนำเป็น Antec นะครับ Antec Atom V550 นะครับ ก็คือ 550 วัตต์อะ ตัวนั้นจะเป็นตัวที่โอเค มันยังไม่ผ่านเกณฑ์ที่ผมตั้งไว้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะ คือผมเข้าใจว่าโอเคงบเราค่อนข้างที่จะ fix นะครับ เนี่ยจริงๆตัวเลขมันเกินแล้วนะครับ แต่มันเกินมาจากการ์ดจอ การ์ดจอมันแพงกว่าที่ผมบอกไป 2 เท่าได้นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ยังพออยู่ในงบอยู่นะครับ ก็จะแนะนำเป็น เจ้าตัว power supply ที่เป็น Antec Atom V คุณสามารถหา Antec Atom V ได้ในราคาประมาณ 800-900 นะครับ จริงๆ น่าจะหาในราคา 700 กว่าๆได้ด้วยแหละนะครับ ถ้าโชคดีนะ แต่ถ้าต้องการอัปเกรดเลยก็แนะนำพวก Silverstone นะครับ Silverstone นี่รุ่น Standard 500 วัตต์ถูกสุดอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับ ก็เพิ่มอีกแค่ 300-400 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เคสนี่ก็หาได้ถูกๆนะครับ ก็แนะนำไซส์ Micro ATX ขึ้นไปเอาตามขนาดบอร์ดนะครับ แต่ว่าอย่าเอาเคสแคบเกินไป เดี๋ยวมันใส่การ์ดจอหรือว่าอัปเกรดได้ยากนะครับ เริ่มต้นเคสก็จะประมาณ 300-400 บาทนะครับ รวมๆประมาณนี้นะครับ ก็จะมี CPU ที่แพงกว่าราคาที่เห็นประมาณ 1,100 แล้วก็เมนบอร์ดที่แพงกว่าราคาที่เห็นประมาณ 500 นะครับ SSD นี่มีถูกกว่าราคาที่เห็นเยอะมาก แล้วก็ power supply ที่ราคาใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมตั้งไว้เฉยๆให้ราคาให้รู้ว่าราคามันใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ลบส่วนต่างของตัวนี้ที่มันเพิ่มขึ้นไป 2 เท่าเนี่ย ก็เหลือประมาณ 12,000 พอดีนะครับ เจ้า 1050 ธรรมดาเนี่ย 1050 ที่ไม่มี TI เนี่ย มือ 2 ล่าสุดเห็นราคา 4,600 รวมๆแล้วทั้งหมดก็จะประมาณ 12,000 บาทพอดีนะครับ บางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่มีในเว็บก็จำชื่อที่ผมบอกแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกดซื้อที่ใต้ description เนี่ย ผมจะคัดเอาไว้แล้ว อันนั้นน่ะจะเป็นสเปคที่ผมอยากให้คุณได้แบบนั้นเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วง แต่ว่าถ้าคุณมาฟังคลิปอย่างเงี้ย ก็ถ้าคุณกด skip แบบข้ามไปข้ามมาแล้วมาเจอ เอ้ย รูปนี้ก๊อปชื่อ search เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยมันไม่ตรงนะครับ ก็แต่ถามว่าจริงๆใส่ได้ไหมก็ได้อยู่นะครับ แค่ผมไม่ได้แนะนำเท่าไหร่ มาดูทางด้านผล test กันเลยดีกว่านะครับ Assassin's Creed Origins นะครับ High Full HD ได้ 35 เฟรม PUBG High Full HD ได้ 45 เฟรม Monster Hunter World High Full HD ได้ 30 เฟรม Fortnite High Full HD ได้ 65 เฟรม Rainbow Six Siege High Full HD ได้ 69 เฟรม Call of Duty World War II High Full HD ได้ 70 เฟรม Overwatch High Full HD ได้ 71 เฟรม LOL Very High Full HD ได้ 89 เฟรม และ CSGO High Full HD ได้ไปถึง 180 เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นสเปคที่ยังคงสามารถเล่นเกมในระดับปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าทุกเกมเลยนะครับผม setting ไปที่ High นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างสูงในระดับ recommend ของเกมเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ และในเกมที่เป็นเกม FPS ทั่วๆไปที่มันไม่ได้กินสเปคมาก อย่างพวก CSGO อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถรีด frame rate ได้เกือบๆ 200 เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเล่นเกมแค่แบบเกมยิง shooting ทั่วๆไปเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าสบายนะครับ อย่าง Overwatch อย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากได้ 140 150 เฟรมทำยังไงก็เปลี่ยนจาก High เป็น Medium หรือว่าลดลงมาอีกสักหน่อย ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วสเปคนี้เนี่ยก็เป็นสเปคที่สามารถเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงในเกมที่มันกินสเปคต่างๆ อย่าง Mon Hun อย่าง PUBG อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคงทำ frame rate ได้อยู่ในระดับที่ดีนะ ถ้าคุณอยากได้ frame rate ให้มันเกิน 60 อย่างเงี้ย ก็อาจจะปรับลดจาก High เป็น Medium หรือว่าต่ำกว่านั้นนิดนึง ให้มันได้ frame rate ที่เหมาะสมสำหรับคุณแค่นี้ก็พอละนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ